สวัสดีครับวันนี้เราได้ออกเดินทางไปแคมปิง้งตากจังหวัดอีกแล้วนะครับวันนี้เราไปที่สวนไผ่พันลำที่เฉออมนะครับตำบลชะออมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสาระาบุรีนะครับเราใช้เส้นทางลังสิตนครนายกนะครับเริ่มต้นที่ฟิวเจอร์พาร์คนะครับเดินทางไปสังเกตได้นะครับที่ เส้นทางดังสินนครนายกด้านซ้ายจะเป็นคลองเห็นไหมครับวิ่งมาเรื่อยๆก็จะเห็นทางที่เลี้ยวซ้ายไปบ้านนาพอมาถึงแยกตรงนี้นะครับพอเราเห็นป้ายเลี้ยวซ้ายไปบ้านนาเราก็เลี้ยวซ้ายข้ามสะพานนะฮะพอข้ามสะพานได้ยิงตรงอย่างเดียวนะครับพอเราวิ่งไปเรื่อยๆก็จะถึงอำเภอบ้านนานะครับโดยทางซ้ายจะไปนกองทางขวาก็จะไปจังหวัดนครนายกนะครับ เราวิ่งข้ามแยกไปเลยนะครับรอไฟเขียวก่อนนะฮะพอข้ามแยกไปวิ่งตรงไปเรื่อยๆนะครับพอเราวิ่งมาสักพักหนึ่งก็จะมาเจอป้ายสวนพันลำนะครับจะเป็นต้นไผ่พันลำนะครับต้นไผ่เยอะเลี้ยวซ้ายเข้าไปวิ่งเข้าไปนี่ฮนะลักษณะหน้าตาทางด้านหน้าจะเป็นลักษณะคล้ายๆร้านอาหารนะครับ ด้านหน้านะฮะถ้าเราสังเกตจะเป็นคล้ายๆซุ้มขายอาหารด,าด้านในก็นั่งทานอาหารได้นะครับแต่ที่สังเกตน่ะจะเป็นกอไผ่เยอะๆไผ่จะรวมกันเป็นกอกนะครับแล้วก็จะมีที่ว่างทางด้านล่างนะครับจะล่มลื่นมากนะฮะเพราะว่าทางด้านบน,น่ะไอกอไผ่เนี่ยมันจะโน้มมาแล้วมันก็จะมาคล้ายๆเป็นอุโมงค์ทางเดินนะครับแล้วก็ล่มจะเป็นลาน เราต้องเดินสำรวจก่อนนะครับว่าทางด้านในมีตรงไหนเหมาะบ้างที่เราจะค้างแรมคืนนี้นะครับแล้วก็เดินดูให้ทั่วอตอนนี้เรามาไม่ค่อยมีคนเราก็จะได้เลือกได้ก่อนนะครับใครมาก่อนเลือกก่อนนะครับแต่อย่างว่าถ้าเกิดเข้าไปลึกๆนะตรงกับวันพรุ่งนี้ถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยก็จะออกยากเข้ามาเขาจะมะีข้อต้องห้ามนะครับหนึ 1, 2, ่งสองสามห้ามทำอะไรบ้างนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสถานที่นะครับส่วนทางด้านที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นเพิงสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านตอนแรกที่เราเห็นเนะนี่ยเป็นโต๊ะเก้าอี้อยู่ริมน้ำนะครับนั่งตรงนี้แล้วสั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มมาดื่มมาทานได้นะครับน้ำมีก็เล่นได้นะเป็น น้ำแต่ว่ามันไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่าฝนมันไม่ค่อยตกเนี่ยลักษณะข้างในจะเป็นสวนไผ่ตรงนี้เป็นจุดอาบน้ําชายหญิงนะครับนี่เป็นห้องอาบน้ํานะครับลักษณะก็เป็นเมทัลชีสนะครับล้อมๆแล้วก็บนมีหลังคาเป็นเมทัลชีสก็มีฝักบัวตรงหน้าที่อาบน้ําก็จะมีจุดจะล้างสิ่งของพวกภาชนะที่เราใช้หุงหาอาหารทำกับข้าวนะครับ นร้รเราจะพามาดูอ่าห้องสุขาห้องสุขาที่เป็นรูปกระตูนสีสันชูชาดเนี่ยฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกห้องนะครับด้านในเป็นห้องน้ําชักโครกนะครับมีสายชําระนะฮะหลังจากดูบริเวณเสร็จเรียบร้อยเราก็ถอยรถ เข้ามาจอดตรงจุดที่เราได้เลือกไว้แล้วว่าเออตรงนี้เหมาะที่สุดจะอยู่ด้านในสุดนะครับเรามากันสองคันนะครับคันละคนนะครับนัดกับน้องบอยไว้บอยก็ถอยรถตามเข้ามานะครับจุดนี้ของผมเนี่ยก็จะกลางแค่ปลายชิดนะครับเพราะว่าจะนอนในรถจะมีเต็นท์ขุมท้ายรถอีกทีหนึ่งด้านในทํารถไว้ไม่มีเบาะนั่งน,นะครับเป็นที่นอน เรียบๆเลยครับตกลงเราก็ปักสมอลงตรงนี้นะครับก็มีแดดส่องมาบ้างนิดหน่อยแต่จริงๆเราขึ้นไปด้วยต้นไผ่นะครับทำการกลางไฟชีตเพราะว่าไม่แน่ใจ